ถ้าฟังจากข้อเท็จจริงเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่ารถไฟเนี่ยเขายาว 439 เมตร หนัก 2,000 ตัน ระยะที่เขาจะหยุดรถได้เนี่ย 600 เมตร นะฮะนี่ตามปกติของเขาเลย นะฮะถ้าเขาได้ใช้ความระมัดระวังเพียงพอเขาเห็น 300 เมตร เห็นรถเริ่มต้นเนี่ย300 เมตรเขาเบรกแล้วเขาใช้หวีดเขาเรียกหวีดรถไฟเนี่ยแล้วเตือนแล้ว นะครับ มันก็เขาก็ถือว่าเขาก็น่าจะใช้ความระมัดระวังในจุดที่เพียงพอ นะฮะ นะครับเราก็ต้องเห็นใจเพราะว่า คนขับรถไฟอ่ะ มันทางปกติเนี่ยนะครับอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อวานว่ากฎหมายเนี่ยรถไฟเขามีกฎหมายพิเศษเลย นะครับ ใครที่จะแล่นผ่านทางรถไฟเนี่ยต้องดูให้ปลอดภัยก่อน นะฮะเพราะว่ารถไฟมันใช้ระยะเบรก600 เมตรแต่รถยนต์เนี่ยมัน10 เมตร20 เมตรมันเบรกได้ นะฮะเพราะฉะนั้นต้องให้ทางรถไฟเขา นะฮะ ใช้ความระมัดระวังเพียงพอนะครับตามวิสัยของเขาขนาดนั้นเนี่ยจะว่าเขาประมาทหรือไม่เนี่ยผมว่ามัน ไม่ควรจะไปถึงขนาดนั้น
แล้วยืนยันเสียชีวิตกี่รายนะฮะ
19 รายครับ
ที่เพิ่มมาหนึ่งรายเนี่ยมาจากไหนฮะ
มาเมื่อคืน เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลจุฬา ครับเมื่อคืน
เมื่อเช้า
23:40
คือคนที่ลงไปโรงพยาบาลเนี่ยไปยังไงฮะ
ก็
refer ไปจากโรงพยาบาล
refer จากโรงพยาบาลอะไร
จากโรงพยาบาล
ย้ายไปจากโรงพยาบาลพระโสธร
ที่แรกว่าที่ว่ามีสาหัส3 รายใช่ไหม
ครับ
แล้วนอนโรงพยาบาลสาหัส
ตอนนี้เหลือ2
ก็คือย้ายไป
ก็ refer ไปนู่นตายรายหนึ่ง
อ๋อครับ เพราะตัวเลขที่แรกช่วงแรกที่สับสนกันมาก
ครับ
แล้วตอนนี้คือรักษายังนอนรักษาอยู่กี่รายครับตอนนี้
นอนรักษาอยู่ เมืองมี ทั้งหมด 11 รายครับ
ผู้การครับมีเสียชีวิตเพิ่มอีกคนใช่ไหมครับ
ครับเมื่อคืน
ที่โรงพยาบาลไหนครับ
โรงพยาบาลจุฬาฮะ ย้ายไปจากโรงพยาบาลพระโสธร
ย้ายไปตอนกี่โมงครับท่านครับ
ที่ดอกจัน
5 ทุ่ม
ยังรักษา
แล้วไปเสียตอนกี่โมง
ไปเสียชีวิตตอน 5:40
อ๋อ
แต่มีคนที่รักษา
ย้ายออกจากนี่ตอน เวลาเท่าไหร่ ของบุคคลตอนนี้ชัดเจนแค่ไหน
ก็ตอนนี้ชัดเจน 18 ศพฮะและชิ้นส่วนท่อนล่างชิ้นหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็นำไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชตำรวจครับ
ก็ยังไม่ได้นับว่าเป็น เพราะว่าตอนนี้กำลังตรวจ
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิด มีสาเหตุจากอะไรครับ
โดยหลักๆก็เป็นความประมาทของผู้ขับขี่รถบัสโดยสาร
ที่ส่วน
ใช้ความระวังไม่เพียงพอครับ
แล้วก็
มีการเปิดพูดเปิดเพลงในรถไหมฮะ
ส่วนหนึ่งฮะเขาก็เต้นกันมาในรถนั่นแหละเปิดเพลงเสียงดัง อาจจะเป็นเหตุให้ไม่ได้ยินเสียงหวีด เสียงหวูดของรถไฟก็ได้ แต่โดยหลักเนี่ยมันก็ต้องน่าจะ
จน
ส่วน
มองเห็น
ที่ท่อนบน
แต่มันก็ไม่แน่ครับเพราะว่าทัศนวิสัยไม่ดีฝนมันตก
มีคนยืนยันแล้วว่าเป็น ก็คือ
ฝนมันตกแล้วก็มันเห็นประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเอง
ทราบแล้ว คนก็
อืม
นะ
ก็คือมีองค์ประกอบด้านทัศนวิสัย
ครับ
ทางอากาศด้วย
ครับผม
แล้วทัศนวิสัยของทางรถไฟที่มีต้นไม้อะไรปกคลุมหรือระยะ
ไม่มีคนยืนยันก็เลยต้อง
มุมต่ำอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นเนินอะไรเงี้ยมันมีผลไหม
มันก็มีส่วนอยู่นะครับมันหลายๆอย่างประกอบกันตรงนั้นนะ ฮะ ขึ้นเนินด้วย
ซึ่งตอนนี้
ช่วงขึ้นเนินแล้ว
คือต่อกันมัน
ฝั่งขวาก็
ไม่ได้มันไม่ใช่ว่าไม่เข้า
อาจจะมีสิ่งกีดขวางสายตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
มันแมทกันไม่
ซึ่งท่านผู้ว่าท่านก็รีบดำเนินการแก้ไขปัญหานี้นะครับ
เราไม่ทราบว่าถ้าเกิดว่าถึงว่าต่อเข้าแต่ถ้าเกิดมันเป็นของอีกคนนึง
รถเนี่ยที่บรรทุกเกินเนี่ยเราดำเนินคดียังไงไหม
เดี๋ยวต้องดำเนินคดีกับตัวเจ้าของรถ
อืม
นะครับ
ข้อหาอะไรบ้าง
เดี๋ยวต้องให้ขนส่งเข้ามาร้องทุกข์นะครับ
ครับ
ให้ขนส่งเข้ามาร้องทุกข์
เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักเกินบรรทุกเกิน
ไม่ใช่น้ำหนักเกินมันแม่บรรทุกเกินผิดเงื่อนไขอะไร
ครับ